Makan dia ni. Ayo ni. Makan hang ni.
จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ อาจจะเสียงอาจจะดูแปลกๆนะ โอเคครับ อ่ะลุยกันเลย
เออ
เปลี่ยนที่ใหม่ครับ อันนี้แชมป์แน่นอนน้อง
เปลี่ยนบ้างเถอะ
เราเปลี่ยนที่ละ ลงโพลมาสิบรอบตายทุกรอบนะครับ
แม่ ลงโพชิงกิ
There's an ambush. Play it safe.
โอ้ย คนเยอะจัดอะ
มันยัดว่ะ
กี่ตัวเนี่ย เรา เราบ้านนี้ หาปืนก่อนนะน้อง ไม่ต้องรีบคนมันเยอะเกิน
ไหนปืนอ่ะ
ไอ้ตึกขวาเราก็มีนะ พี่ว่าเอาตึกนี้ก่อนอะ
คุณภาพอ่ะ
เออ ตึกเนี้ย ตึกนี้เล่นง่ายกว่า ถ้าเราตีตึกสูงก็จะโดนคนอื่นชาร์จด้วย เอา เอาตึกนี้ก่อน มันตีกันแล้ว
Watch out.
โอ้ ตาย เฮ้ย มันน็อกแล้วเนี่ย มาหน่อยดิ ตายสอง ข้างบนยังมีอยู่นะตีนขึ้นสองตัว
หมดแล้วพี่ตึกนั้นอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ขึ้นไป สวย อันนี้ตีข้างนอก อืม พี่ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย เห็นตัว เรียบร้อย ตาย ตายแล้วตัวกันวะนะฮะ เหลือบ้านเราเนี่ยมันตายอย่างเนี่ยสองตัว
I got supplies.
ตายแล้วเหรอ เอ้าตายตอนไหนวะ ตีนยังขึ้นอยู่เลย ป่ะ ไปตีบ้านสูง
ก็ครูเคาะมา
หนูจะตดใส่พี่นะ ดีครับ เหมือนจะมีกลิ่นแต่ไม่มี ชั้นแรกมีคน ไม่ตดให้ดมด้วย
มันอยู่ดาดฟ้า
มัน มันอยู่ชั้นแรกอะตรงหน้าประตูแล้วก็อีกฝั่ง
ดาดฟ้ามันไต่ไม่เหรอ
ฝั่งบันไดก็เหมือนมีคนไม่รู้กี่ตัวนะตีมันเยอะเกินโอ้โห คนเยอะจัด ไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นมันไม่ใช่ตีเดียวกันนะถ้ามันตีเดียวกันมันน่าจะลงมาเอาเราละ มันคนละตีครับทุกคน เราต้องรอจังหวะ เดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวรอจังหวะ
โอ้โห
นี่ไงน็อกหนึ่งแล้วเนี่ยน็อกสองแล้วขึ้นดิ ตรงไหนวะ ตาย นี่ไงตัวลูกซองอ่ะน็อกสองแล้วอีกตีนึงอ่ะเคลียร์ให้จบกันดิ
ทำไมตีนยังขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
หมดปะ
โดน โคตรโหดกระโดดยิง
ไม่หมดไม่หมดห้องนี้ห้องนี้ มันล็อกล้อ
น้อง โอ้โหแม่งมันชุบได้เหรอวะ คานหลบก่อนเลยวะ โอ้แม่งไม่ไหวแล้ววะ น้องมันตึงน้องชาย ตึงจัดมาตัวเนี้ย มันเอาเรื่องเนี่ยเป็นงานเนี่ย เหลือสองซะด้วยถ้ามันเหลือตัวเดียวพี่ว่า
อยู่ประตูนี้ตัวนึงอ่ะ
ลูกซองเหมือนกันว่ะคือถ้ามุมลงไปมันไม่ค่อยดี คานหลบเลยวะเอ็งคานแอบไปน้องโอเค โทษเลยน้องชาย มันดันพี่แน่พี่บอกเลยไม่ใช่มันเล่นเนี่ย มาดีไม่โผล่ แต่มุมพี่ยังไม่เปรียบ ได้เปรียบกี่โมง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ามาดิ มา ไม่เชิงโคตรหนาเลย แต่งตัวเหมือนกันด้วยสองคนเนี้ย ลองง้างระเบิด ง้างหลอกดิแม่ง เรียบร้อย แม่งโคตรได้ผลนะ ตลอดนะผมบอกเลยว่าง้างเนตนี่คือแบบ ได้ผล โทษเลยน้องชาย บอกเลยว่าของโคตรล้น ข้างหน้าใครยิงอ่ะ คือยังไม่หมดอีกอ่ะ พี่ ลูกพี่ยังไม่หมดกันอีกเหรอครับผมไม่ไหวแล้วนะครับคนมันเยอะเกินแล้วเหลือตั้งสามสิบกว่าคนโอ้โหดาดฟ้า แตกหนึ่ง ไม่ต้องเอาตัวไปอันนี้นะครับ เขาอยู่ดาดฟ้ามันซ้ำง่าย เอาเน็ตระเบิดแล้ว ตายละ เสียงรถออกอ่ะ โอ้โห เอาดีน้อง เองได้ดูเปล่าช็อตเมื่อกี้ คมจัดอะ คมกริบ สุดยอดปะพี่ เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่เหรอ ยังจะมีตัวใหม่ ตัวนั้นยังไม่เคลียร์เลย ตัวนี้มาอีกแล้ว ปาระเบิดใส่ตัวเองสุดยอดว่ะ อยู่ตรงบันไดครับ เราไม่มีเน็ตแล้วเราขึ้นวัดดีกว่าดีไหม ขึ้นวัด โอเค เรียบร้อย ดีนะคนนี้เขาได้อยู่ แจมอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาคนต่อกันเลยนะครับ คือกว่าจะเคลียร์ตรงนี้หมด โอ้ my god มาแล้วอีกตัว ทิมมาน่ะ ปักกี้คนเดียวนะครับ ทิม ตึกสูง มาแล้ว ผมว่าเขาเห็นผมว่ะเมื่อกี้ ดักบันไดอ่ะนะ โหยหมวกสามกอสามด้วยว่ะ เอ้า ง้างไฟเหรอ จังหวะง้างไฟคือมันจะง้างออกช้านะครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ประมาณนี้ผมไม่แนะนำให้ง้างไฟเท่าไหร่ คือโดนผมวิ่งใส่แน่นอน ผมว่าผมเล่นลูกซองนี้แหละ ดีสุดละ ลูกซองก๊อต ก๊อตจริง ไปครับเข้าวงกันดีกว่า หาตี้อื่นยิงดีกว่าครับ ไปแจมเขา โอ้ โดนยิงอีกแล้วอ่ะ อันนั้นรถใครอ่ะ ตอนแรกมันไม่มีนี่ เอ้า อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้ผมนึกว่ารถมันจอดเฉยๆ นึกว่าไอ้ขาวๆมันเป็นขอบรถซิแบบมาขโมยเสื้อนะครับ ผมว่า เพื่อความมาเลิกเอาใช้นะ รอบนี้เราจะใส่สีฟ้านะครับ อาจจะทำให้เรา อ่า มาอีกแก ไม่ได้ไปไหนอะเนี่ย ตอนเนี้ย เอ้า แบตจะหมด มาครับ ชั้นล่าง มาละ เดินมาละ โอ้ เรียบร้อย สวย ตาย คือบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปไหนนะวันเนี้ย คนแม่งโคตรเยอะอะ แล้วมาแค่แบบจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ คือผมไม่ได้เดินเลยอะ อยู่แต่ตรงเนี้ย อืม บนเขา อุ้ย หัวแตกนะตัวนั้น อืม หัวแตกอีกหนึ่งครับ อืม มีแต่คนจ้องจะเล่นผมว่ะ เออ วงบีบออกอีกสวย ไป ไปครับ เข้าวงดีกว่าทุกคน เดี๋ยวขับอ้อมออกนอกวงมา คือแบบ เล่นค่อนข้างจะยากอะตาเนี่ย แบบ ผมไม่รู้ว่าเขาเหลือแบบสี่ มุมนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ คิดว่า อ้อมซ้ายสุดๆ แล้วขึ้นบนเนินน่าจะดีกว่า เนี่ยผมว่า โอ้โห ไอ้มุมที่เราคิดว่าดีนะ ก็คือมีรถจอดรอละ คือน่าจะมีคนมารอรับผมแล้วนะครับ บนนี้แม่งมีตัวแน่ บอกเลย ได้ยินเสียงละ แต่ไม่เห็นตัว เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ หลังเนินหรอ เจอแต่เสียงไม่เจอคน จะบ้า ผมว่ามุมนี้ไม่ดีเลยทุกคน ผมว่าต้องเดินแอบอะ ไปแอบที่อื่นดีกว่า คือเนินมันไม่ดีอะ ผมว่าแอบมุมนี้น่าจะดีกว่าครับ มุมเมื่อกี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คนเหลืออีกสี่คนน่ะ คือมันไม่มีบ้านให้เล่นนะ คือถ้ามันเป็นบ้านเล่นนะผมจะอยู่บ้านเลย แต่ว่าแบบ มันเป็นเนินหมดเลยอะ แล้วแบบเราไม่รู้จำนวนคนนะครับ เล่นให้ชัวร์ดีกว่า แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว คือในบ้านมีสโมกไว้แล้วก็ผมคิดว่าข้างหน้าผมจะเอาข้างหน้าเลยดีกว่าแล้วกัน คือมันได้ยินแต่เสียงไว้ทุกคนผมไม่เห็นตัวเขาอะ มันอยู่เนินตรงไหน ไม่ ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ยเน็ต หลังหินอ่าหลังหิน หลังหินตรงนั้นอะอุ้ย โอ้โห ผ่านเสี้ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟ้ายิง เอ้า น็อกเฉย โอ้ยป่าแมนจัด อ๋อ เห็นแล้วครับ เดินอยู่ ซ้ายก็มาอ๋อนี่อะไรวะตี้ใครวะเนี่ย โอเค เนี่ยซ้ำเหลืออีกตัวเดียว ด้านขวาธงไทย ไอ้ซ้ายนี่ใครอ่ะ ซ้ายนี่ใครวะ โอ้โหแม่งเดินจุกยิงไม่โดน แทบหมดปอก ไอ้ตัวหน้ามันจะเอาผมแล้วเนี่ย มาเลยพร้อมแล้ว ไว้ใจอ่ะ จังหวะไว้ใจลูกซอง มันไม่ไม่มาว่ะทุกคน มันถอยไปเอาระเบิดแน่ผมเอาเหมือนกันนะเติมมาเติมของ ไม่ลูกเกี้ยงลอยมา โอ้โหไฟลอยมา เดี๋ยวไฟเดี๋ยวลูกเกี้ยงเอาไงวะ วงก็มา อ่ะ อ่ะ ใครจะอยู่ ผมว่า เอาเน็ตลูกนี้แล้วกัน หลังหิน อึ๊บ อุ้ยโดนนะ ผมบอกเลยว่าโดนอะ ไม่ตายว่ะ ลูกนี้ลูกนี้ อืม อาจจะยัง ผมว่าเราขับไปดักหน้าวงนะครับ เราจะได้เปรียบกว่า ไป มันข้างแล้วผมบอกเลย เล่นวงไงน้อง ผมเล่นวงครับ เอาเรียบร้อยดิ จอดแบบเนี้ย ไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มีการสมงสโมกด้วย มีการสมงสโมก โอ้ยยิงไม่โดนเลยเหรอ โอ้โห โดนนัดเดียวทุกคน ฮะ คืออะไรครับ ผมตายอีกแล้วกับลูกซองอันนี้ โอ้ my god ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ